วิธีการประกอบอย่างแรกคือเราประกอบปากกาก่อนนะคะ อย่างแรกให้เราเปิดตัวของปากกาออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ จากนั้นให้ถอดตัวนี้ออก หมุนออกมาอย่างนี้เนาะ ตัวนี้สีดำตัวนี้เอาไว้ใส่ตัวของหลอดยา หลอดยาที่คุณยายได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ โอเค วิธีใส่ ใส่เข้าไปคือว่าใส่เข้าไปตรงๆเลยนะคะ เอาด้านหัวสีทองใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็เอากระบอกหลอดยาประกอบกลับเข้าไปในปากกานะคะ โอเค เวลาที่เราประกอบกลับ เวลาเราหมุนเนี่ย คือเราต้องได้ยินเสียงดังคลิก อันนี้คือตัวปากกาประกอบแน่นแล้ว ต่อไปก็คือการประกอบหัวเข็มเนาะ โอเค ก่อนที่จะประกอบหัวเข็มนะคะ ให้ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณนี้ก่อนเนาะ โอเค วิธีการประกอบหัวเข็มก็คือง่ายมาก หัวเข็มเนี่ยมันจะมีพลาสติกอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราลอกพลาสติกออกก่อน อย่างนี้เนาะ แล้วก็ประกอบเข้าไปตรงๆอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วจากนั้นก็หมุน หมุนให้แน่นนะคะ อันนี้ก็คือเราประกอบตัวของปากกากับหัวเข็มเรียบร้อยแล้ว ใส่ยาเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค วิธีการจะฉีดก็คือ ตำแหน่งที่เราสามารถฉีดได้ก็จะเป็นตำแหน่งบริเวณหน้าท้องนะคะ ที่จริงเราสามารถฉีดได้ทั้งหน้าแขนหน้าขา แต่ว่าบริเวณหน้าท้องเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ตัวยาสามารถดูดซึมได้มากที่สุดเนาะ ดังนั้นบริเวณหน้าท้องก็แนะนำมากที่สุดนะคะ ตำแหน่งที่สามารถฉีดได้ก็คือว่าให้ห่างจากสะดือประมาณ 3 นิ้วทาบนะคะ 3 นิ้วทาบออกมาเนาะ สมมติว่าวันนี้เริ่มฉีดตรงนี้ วันต่อไปให้เปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ก็คือฉีดตรงนี้ พอวันพรุ่งนี้ฉีดก็เลื่อนมาจากตำแหน่งเดิมประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยวนรอบหน้าท้องไปเรื่อย อย่างนี้นะคะ เปลี่ยนตำแหน่งทุกวันตามรูปนี้เลยนะคะ ไม่ฉีดซ้ำตำแหน่งเดิม เพราะว่าการฉีดซ้ำตำแหน่งเดิมมันสามารถทำให้เกิดเป็นก้อนไตแข็งได้ แล้วก็เวลาฉีดมันก็จะเจ็บเนาะ โอเค หลังจากที่เราประกอบปากกาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คุณหมอสั่งให้ฉีด 8 ยูนิตก่อนอาหารเช้า แล้วก็ 8 ยูนิตก่อนอาหารเที่ยงเนาะ วิธีการปรับขนาดยาให้เป็น 8 ยูนิตก็คือว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับขนาดยา ให้เราหมุนได้เลยนะคะ คุณหมอสั่ง 8 ยูนิตก็ให้เราหมุนมาที่เลข 8 อย่างนี้ก็คือเลข 8 แล้ว แสดงว่าเราปรับยาได้ที่ 8 ยูนิตแล้วเนาะ แต่ถ้าเราหมุนเกินสามารถหมุนกลับมาได้นะคะ หมุนเกินสามารถหมุนกลับมาที่เลข 8 ได้อย่างนี้นะคะ หมุนเกินสามารถหมุนกลับได้เนาะ โอเค สมมติว่าอันนี้เป็นหน้าท้องของคุณยายนะคะ ให้เรา คุณยายได้สำลีมาหรือยังคะ
ยัง
โอเค ให้ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดบริเวณผิวหนังก่อนที่จะฉีดเนาะ จากนั้นวิธีการก็คือว่าให้คุณยายเนี่ยบีบผิวหนังขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดปากกาก่อนเนาะ โอเค หัวเข็มมันจะมีปลอกสองอันเนาะ มีปลอกนอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลอกในอันเล็กสีม่วงอันนี้นะคะ โอเค เวลาจะฉีดเนาะ อันนี้ปรับมาที่ 8 ยูนิตแล้วนะคะ ให้เช็ดก่อน เช็ดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แล้วก็บีบผิวหนังขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือผิวหนังหน้าท้องเนาะ แล้วก็ถือปากกาในลักษณะตั้งตรงนะคะ แล้วก็ปักไปที่หน้าท้องตรงๆเลยค่ะ ผ่านผิวหนังอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็กด พอกดแล้วนะคะ ตัวยาจะมาอยู่ที่เลข 0 แล้ว โอเค พอปักเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ถอนเข็มออกเลยทันที ต้องค้างเข็มไว้อย่างน้อยนับ 1 ถึง 20 1 2 3 18 19 20 แล้วค่อยถอนเข็มออกนะคะ เพราะว่าตัวยาจะได้เข้าสู่ร่างกายจนหมดเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราถอนเข็มแล้วเนี่ย ให้ลองสังเกตบริเวณหัวเข็มว่ามันมีน้ำยาหลงเหลือหรือเปล่า ถ้ามันมีเนี่ยแสดงว่าตัวยาอาจจะเข้าสู่ร่างกายได้ไม่หมดนะคะ โอเค หัวเข็มอันนี้สามารถใช้ซ้ำได้ไม่เกิน 4 รอบ อันนี้ฉีดวันละ 2 ครั้งเช้ากับเที่ยง ดังนั้นประมาณ 2 วันก็ต้องทิ้งนะคะหัว